นี่ก็คือเรือนไมล์เดิมๆของสมายนะนี่ไงนี่นี่ก็คือไฟโชว์ของ น้ำมันออโต้ลุกนะถ้าเกิดเราเติมไม่เต็มมันก็จะโชว์อย่างนี้ เดี๋ยวเราติดเครื่องให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับมาฟังกันเลยดีฝ่าว่าเสียงมันจะเป็นยังไงมันจะดุไหม ทีเดียวติดนะครับผม เป็นไงครับผมเสียงเครื่องใช้ได้ไหม บอกแล้วเสียงแน่นมากเครื่องแน่นมาก นี่นี่คือเสียงเครื่อง Honda Smile เดิมๆของผมเลยนะเป็นไง จะลืมนะครับฝากช่อง กล้าสายเบิ้ลด้วยนะ นี่เป็นไง เสียงใช้ได้ไหมครับผมนี่ ฟันออกสวยนะ เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟังหน่อยเบิ้ลดังไม่ได้นะครับผมเพราะว่า มัน อยู่ในหมู่บ้านนะเกรงใจชาวบ้านเขา ดูนะครับดูติดมือนะ เป็นไงครับผมบอกแล้วว่าติดมือมาก นี่เครื่องเดิมๆนะเครื่องเดิมแล้วก็แย่งแย่งเสื้อนิดหน่อย ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ นี่ก็คือเครื่องเดิมแย่งเสื้อนิดหน่อย ฝาเดิมไม่ได้ปาด แผ่นนุ่งแผ่นรีดเดิมหมดเดี๋ยวอนาคตผมจะทำเป็น แผ่นรีดแต่งนะ ทุกคนรอติดตามไว้ด้วยว่ารถคันนี้อนาคตผมจะแต่งอะไรมั่ง ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ